สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 1 เดือนเมษายน 2564 นะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตไร่พืชผักตามฤดูกาลอีกวันหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ว่าเราขยายอะไรไปบ้างนะคะ ก็ในส่วนของ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรือง ขยายมาจากกระถางนะคะอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของชูกินี่นะคะ ซูกินี่ที่เรา ซื้อมาเป็นซองนะคะ มันจะมีทั้งสีเหลืองก็สีเขียวค่ะ เรา ซื้อมาก็ปนๆกันมานะคะ ตัวนี้นะคะ ตกซองละ20 บาทนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ทดลองปลูกนะคะ ก็ เข้ามาติดตามชมก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับผักพวก ขึ้นช่าย ตอนที่เรามาปลูกครั้งแรกนะคะ อยู่ในเพจของดีตามเทศกาลและฤดูกาลนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดตามชมกันได้นะคะ ตัวนี้ก็ได้ทานกันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น red cos นะคะ red cos green cos นะคะ เก็บไปประมาณ 2-3 รอบแล้วนะคะ ก็ได้รับประทานกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็คะน้านะคะ คะน้าก็ เก็บไป1ครั้งนะคะ คะน้าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ที่เราปลูกที่มันติดขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาลงล็อตใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ สำหรับ งานเพาะกล้าล็อตใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นบรอกโคลีนะคะ แต่ว่าเขายังไม่มีดอกนะคะ แล้วก็ปล่อยไปก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ มันเจอตัวนี้ซะละ อันนี้คือศัตรูพืชตัวฉกาจนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกแมงเต่าทองนะคะ เขาน่าจะเห็นชูกินี่นะคะ ก็เริ่มเข้ามานะคะ อันนี้เราต้อง ทำน้ำหมักให้ทันนะคะ ตัวนี้ก็ส่วนมากที่เราใช้ก็จะเป็นน้ำหมักในส่วนของ เป็นน้ำหมักของตัว กาแฟผสมกับ ยาสูบนะคะ ยาเส้นนะคะ ตัวนั้นนะคะ อันนี้ล่าสุดนะคะ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะคะ ผักชีลาว ที่เราเอามาเพาะกล้านะคะ ชีลาว เดี๋ยวพามาดู ตัวนี้นะคะ ตรงนี้คือแกลบดิบที่เรามา หมักเป็นแกลบเก่าแล้วผสมกับดิน สูตร อีกสูตรหนึ่งนะคะ ที่เราทำลงในคลิปนะคะ ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ขึ้นค่อนข้างยากนะคะ ก็ใช้ระยะเวลานานมากนะคะ ในการเจริญเติบโต ก็เกือบประมาณ3เดือนนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ ปัจจัยเนื่องจาก ถ้าหน้าหนาวนี่เขาผัก หนาวจัดๆอย่างปีนี้หนาวนานนะคะ มันก็ เขาก็ต้องการแสงแดดแล้วก็อุณหภูมิที่ไม่หนาวจัดขนาดนั้นนะคะ เนื่องจากปีนี้หนาวยาวนานแล้วก็ ผักก็ไม่งอกอะค่ะ พองอกขึ้นมาก็ใช้เวลานานมาก3 เกือบ 4 เดือนนะคะ ตัวนี้นะคะ ผลสรุปก็คือดินตัวนี้ก็ไม่ การปรุงมันใช้แกลบเยอะไปนะคะ สรุปแล้วนะคะ ต้องไปหาวิธีใหม่นะคะ วิธีใหม่ก็ ผสมดินเยอะขึ้น ผสมดิน จากธรรมชาติเยอะขึ้นนะคะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปค่ะ ก็เพิ่มซิลิก้าจากถ่านเข้าไปนะคะ ก็จะ ช่วยได้เยอะในเรื่องของแมลงแล้วก็รากนะคะ รากของเขาจะแข็งแรง ตัวนี้ก็ ผักชีนะคะ ผักชีไทยค่ะ ตัวนี้ผักชีไทย นะคะ แล้วก็ปลูกทานนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้จำหน่ายนะคะ ถ้าเกิดอนาคต ถ้าเกิดเราเชี่ยวชาญแล้วก็อาจจะ จำหน่ายกับให้เพื่อนๆแฟนเพจนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ Red Oak Green Oak ที่เราเก็บไปเมื่อเช้าก็เก็บนะคะ ก็เก็บไป และนี่ก็เป็นผักกาดแก้วนะคะ ผักกาดแก้ว ตัวนี้ Green Oak Red Oak นะคะ สีแดง Green Oak Red Oak อันนี้ผักคอสโทษทีค่ะ ตัวนี้นะจะเป็นผักคอสที่เหมือนใบมะม่วงหิมพานต์นะคะ ตัวนี้จะเป็น Green Oak Red Oak อันนี้ปลูก เป็นผักที่ปลูกยากที่สุดในฤดูร้อนนะคะสำหรับตัวเราเองนะคะ ปลูกยากมากเลยค่ะ กว่าจะขึ้นใช้เวลาเกือบ3 เดือนนะคะ ตัวนี้2 เดือนกว่าได้เท่านี้นะคะ เนื่องจากมือใหม่นะคะ มือใหม่ยังไม่เก่งพอนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็หัดปรุงดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใช้เศษวัสดุ ข้างบ้านนะคะ ทุกอย่างนะคะ ลงทุนตรงกระถางนะคะ กระถางแล้วก็แรงงานแค่นี้เองนะคะ สำหรับขึ้นช่ายนี่เดี๋ยวอัปเดตค่ะ สวยมากเลยนะคะ ขึ้นช่าย ตัวนี้ก็จะเป็น ผักแพรวนะคะ ที่เราเด็ดมาจากที่ของแม่ปลูกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอายอดของเขามาเสียบลงใน ดินนะคะ แล้วก็ ส่วนผสมของดินก็จะมีผงถ่านนะคะ ผงถ่าน แกลบ ขี้วัวนะคะ แล้วก็ดินทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ดินปลูกที่เราซื้อ ถุงละ10 15 20 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีขายกันตามท้องตลาดนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็งามเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้ผักใบแมงลักนะคะ ตอนแรกศัตรูพืชเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เนี่ยมาอีกแล้วค่ะ ตัวนี้ มาอีกแล้วนี่ เด็ดเลย พวกเต่าทองแล้วก็ตัวหนอนแมงวันอะไรเยอะมากเลยค่ะ ถ้ายังไงก็ เราต้องฉีดพ่นนะคะ ฉีดพ่นน้ำหมักนะคะ วันละครั้งนะคะ เมื่อคืนก็ฉีดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นแล้วก็ จะฉีดอีกรอบหนึ่งนะคะ พามาดูปทุมมานะคะ ปทุมมาก็กำลังงอกนะคะ แต่ว่ายังงอกไม่เยอะนะคะ ยังขึ้นไม่เยอะ ถ้าเกิดขึ้นเยอะเยอะกว่านี้แล้วเราจะอัปเดตให้ เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ขึ้นสูงกว่าเพื่อนแล้วค่ะตัวนี้ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะ มาทำ พวกน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ แล้วอัปเดตลงใน เพจนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถติดตามแล้วก็ทำตามได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ